วันนี้เราได้เวลาสำหรับการอยู่กับดวงดาวอีกหนึ่งดวงแล้วนะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz E-Class ใหม่นะครับ ความใหม่ของเขาเนี่ยเป็นรุ่น Facelift นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า E-Class เนี่ยเป็นรถ Contemporary Luxury ของ Mercedes-Benz ที่มียอดขายสูงสุดนะครับ จากช่วงเวลาเริ่มตั้งแต่ Generation 1 มาจนถึง Generation นี้เนี่ย 14 ล้านคันแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้นะครับซึ่งออกมาในปี 2559 เนี่ยเขามียอดขายไปแล้วถึง 1.2 ล้านนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ E-Class เนี่ยคือความพึงพอใจในหลาย ๆ ด้านนะครับ และวันนี้ E-Class ได้รับการปรับปรุงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เติมเต็มสิ่งที่ หรูหราคลาสสิก แล้วก็เรื่องของสมรรถนะเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในนี้นะครับ วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับเขาเพิ่มเติมนะครับ Mercedes-Benz E-Class ใหม่นี่นะครับก็มาด้วยกัน 3 เลเวลนะครับก็เป็น Plug-in Hybrid 2 เลเวลนั่นก็คือ E 300 e Avantgarde นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้น แล้วก็ไปที่รุ่นท็อปเลยก็เป็น E 300 e AMG Dynamic นะครับก็เป็นรุ่นท็อปนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเสริมเข้ามาก็เป็น ดีเซลนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงตัวท็อปเลยนั่นก็คือ E 300 e AMG Dynamic เนี่ยนะครับเขามีสิ่งที่เติมเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้านี้อย่างที่บอกเนี่ย เป็น Facelift นะครับอายุของ E ในแต่ละ Generation เนี่ยเขาก็จะประมาณ8 ปี 8 ปีเศษนะครับเพราะฉะนั้นพอถึงครึ่งทางเนี่ยอย่างรุ่นนี้5 ปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยที่ผมบอกว่ามันสวยงามมากก็คือความคลาสสิกจากด้านหน้าเลยนะครับเรายังเห็น grille หน้าเนี่ยนะครับที่เรียกว่า Diamond Grille เนี่ยนะครับยังอยู่เช่นเดิมแต่ว่าโลโก้เนี่ยเปลี่ยนไปเพราะว่า โลโก้เนี่ยก็จะมีทั้ง กล้องนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์อะไรต่างๆพวกนี้มารวมอยู่ในก้อนดาวดวงใหญ่ของเขานี่นะฮะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็เรียกว่าเป็น Ultra High Beam เลยนะครับระยะส่องเนี่ย600 เมตรนะฮะโอ้โหยาวมากๆนะครับแล้วก็เติม หลังคากระจกนะฮะหลังคากระจก panoramic เข้ามานะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือฝากระโปรงหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นสันนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยมัน เรียกว่ามันมีอิทธิพลมาจาก SL Gullwing ในอดีตจำได้ไหมฮะว่ามันจะมีความ เปลี่ยนไปจากเดิมซึ่งจะเป็นเส้นเหมือนกับเป็น arrow ลงมาที่โลโก้ อันนี้เปลี่ยนไปก็จะมีโหนก 2 อันขึ้นมานะฮะอันนี้มันทำให้ดูคลาสสิกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันสวยอะนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็เราจะได้เห็นไฟท้าย LED ทรงใหม่นะครับ แล้วก็มันก็จะลาบลู่ไปกับตัวถังรถทั้งหมด รวมทั้งแม้แต่ล้ออลลอยก็จะเป็นลายใหม่ ซึ่งก็มาเขาบอกว่าล้ออลลอยชุดใหม่ที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยเป็นขนาด 19 นิ้วเลยทีเดียวนะฮะโหน่าสนใจมากนะครับไม่เพียงเท่านั้นเราไปดูรายละเอียดภายในกัน เอาละทีนี้เข้ามาดูในห้องโดยสารกันนะครับเรายังคงเห็นดีไซน์เช่นเดิมนะครับที่โดดเด่นก็คือหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วยาวต่อเนื่องนะครับ 2 จอนะครับอยู่ที่คอนโซลกลางจอหนึ่งแล้วก็ อยู่ที่ข้างหน้าหลังพวงมาลัยเนี่ยนะครับอีกจอหนึ่งซึ่งก็ ทั้งหมดเนี่ยก็จะแสดงข้อมูล เช่นเดิมนะครับทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างของตัวรถแล้วก็ระหว่างการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไป อย่างแรกนะครับก็คือพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยใหม่นะครับซึ่งเขาก็ดีไซน์ให้การ ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่คนขับเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ infotainment เรื่องของ entertainment เรื่องของการดูข้อมูลของรถ นะครับทุกอย่าง cruise control นะครับไปจนถึง มีแป้น paddle shift อยู่ข้างหลังเนี่ยซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยน จังหวะของเกียร์แต่ละช่วงได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ ปุ่มสัมผัสอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นปุ่มแบบสัมผัสนะไม่ใช่ปุ่มกดนะก็เพียงแต่สัมผัสเข้าไปสัมผัสเข้าไปเนี่ยนะครับปุ่มข้างขวาเนี่ยนะครับก็จะดูข้อมูลที่จอด้านหน้านะครับปุ่มด้านซ้ายนะครับเราก็ดูข้อมูลที่ตรงกลางคอนโซลนะก็สามารถทำได้อันนี้แปลกใหม่เป็นเรื่องใหม่นะฮะเป็นสัมผัสเนี่ยแต่ว่าใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องทำความคุ้นเคยกันพอสมควรแหละเพราะว่า มันจะสัมผัสเนี่ยนะมันก็จะเร็วไปช้าไปใช้สักพักหนึ่งถึงจะชินนะครับสิ่งที่เติมขึ้นมาก็คือรุ่นนี้เนี่ยนี่ครับเครื่องเสียงเนี่ยเป็น Burmester นะฮะเต็มรูปแบบเลยนะครับก็หยิบมาจากรุ่นใหญ่ๆนะครับมาใส่เพิ่มเข้าไปใน E ก็ทำให้มันแหม ระบบเสียงนี่มันก็สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นรวมทั้งกระจก Panoramic Roof ของเขาเนี่ยนะครับก็ยาวต่อเนื่องตั้งแต่ เสา A ไปจนถึงเสา C เลยนะครับก็ทำให้ ภายในเนี่ยดูโปร่งโล่งนะครับนั่งข้างหลังเนี่ย ไม่มีความรู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นแล้วก็มีทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะครับนั่งสบายเพราะฉะนั้นผู้ที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีความรู้สึกอึดอัดในการที่นั่งโดยสารไปที่ด้านหลังแต่อย่างใดนะครับเอาละเราจะเดินทางไปกับ Mercedes E-Class คันนี้กันนะครับ กดปุ่ม Start ง่ายๆนะครับเงียบทุกอย่างเงียบเพราะว่าเป็น ไฟฟ้าผสมกับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์2 ลิตรนะครับ 1,997 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยให้กำลัง 211 แรงม้าบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเขาก็เคลมว่ามีกำลังอยู่ที่ 314 แรงม้านะครับก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ตายตัวแน่นอนนะฮะเพราะว่าไอการมอเตอร์ไฟฟ้ากับกำลังของเครื่องยนต์น่ะมันไม่ได้เอามาบวกกันโดยตรงเพราะฉะนั้นมันอาจจะ vary นิดหน่อยอันนี้เราก็รู้แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยแน่นอน 211 แรงม้านะครับซึ่งก็น่าจะเพียงพอในการที่จะพาเราไปได้สบายๆนะครับมีโหมดการใช้งานนะครับ หลายโหมดด้วยกันนะครับมีโหมดไฟฟ้านะครับ โหมดสปอร์ต นะโหมด comfort แล้วก็โหมด individual ก็คือสามารถที่จะปรุงแต่งได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับโหมดไฟฟ้าเนี่ยเขาสามารถเดินทางได้ในระยะทาง 50 กิโลเมตรนะครับสามารถทำความเร็วได้ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงแรกของการเดินทางเนี่ย รถคันนี้เขาก็เติมน้ำมันไว้เต็มเราสามารถเดินทางไปที่ 50 กิโลเมตรแรกโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับน้ำมันเลยนะครับแล้วก็สามารถทำความเร็วได้ด้วยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเครื่องยนต์ก็เข้ามาช่วยทำงานนะครับแล้วก็ มันสามารถที่จะย้อนเก็บไฟฟ้าเข้าไปตามระบบของเขาเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะกลับมาใช้ไฟฟ้าได้บ้างน้ำมันได้บ้างอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็ ทำให้ประหยัดอย่างมากๆเลยนะครับค่า Eco Sticker ของเขาเนี่ยนะอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ 2.3 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรซึ่งนั่นก็หมายความว่าประมาณเกือบ50 กิโลเมตร ต่อลิตรเลยทีเดียวนะฮะ ก็สามารถเป็นไปได้ฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ยนะไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เป็นชื่อเสียงของ Mercedes-Benz ในรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid อยู่แล้วนะครับเอาละครับเราก็ได้รู้ค่าเฉลี่ยนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินทางอีกส่วนหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะอย่างที่บอกเนี่ยเครื่องยนต์มีการadjust ขึ้นไปบางส่วนเพื่อให้สอดรับกับเกียร์ของเขานะครับก็คือ 9G Tronic เนี่ยนะครับซึ่งก็ทำให้ เขาก็จะไป set up ให้การเลือกใช้เกียร์ในแต่ละช่วงเนี่ยมันกระชั้นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นการตอบสนองก็จะดีขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงเรื่องของช่วงล่างในส่วนของ mechanic นะครับอันนี้ก็คือทำให้ใน โหมดของสปอร์ตเนี่ยมันมีการยุบตัวของโช้คอัพเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมนะครับในขณะเดียวกันในโหมดของ Comfort เนี่ยก็ทำให้การยุบตัวของช็อคอัพของเขาเนี่ยมันสูงขึ้นนะฮะซึ่งก็หมายความว่าในโหมด Comfort ก็ทำให้นุ่มนวลมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในโหมดของสปอร์ตก็ทำให้มัน กระชับ นะฮะ ยึดเกาะมากขึ้นนะครับแต่ก็จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของตอนที่เราขับนะครับ เอาละ ได้เวลาสำหรับการเดินทางกับ Mercedes E-Class คันนี้แล้วนะครับ แม่ผมชอบอารมณ์ของรถคันนี้ภายในนี่นะครับแม่พอเราเริ่มสตาร์ทเครื่องเดินออกมาเนี่ยหน้าจอต่างๆทำงานเต็มที่แล้วนะครับมันสวยงามนะครับแล้วก็ไอ้จอเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะอยากจะให้มันเป็นจอแบบ conservative นะครับเป็นเรือนไมล์แบบมีเข็มด้วยหรือจะปรับเปลี่ยนเอาให้มันเป็นแบบดิจิตอลอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ปรับเปลี่ยนเขามีให้เลือกได้หลายแบบแล้วยิ่งถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะฮะไอ้ไฟ premium ambient ของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งมีถึง64เฉดสีเนี่ยมันก็จะวิบวับวิบวับนะฮะเปลี่ยนสีไปตามกดคันเร่งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะ ออกโซนเฉดสีแดงอะไรต่างๆพวกนี้แม่มันทำให้เรามีความรู้สึกมีอารมณ์สุนทรีมากๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาให้มากับ คันนี้นะฮะเราเริ่มต้นเดินทางกันด้วยโหมด นี่ก่อนเลยโหมดของไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็น โหมดที่ สามารถที่จะเดินทางด้วย ระยะทางประมาณ50กิโลเมตรนะครับด้วยความเร็วสูงสุดเนี่ยถึง130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ช่วงล่างเนี่ยจะถูกเซตไปในแนว comfort นะก็จะนุ่มๆหน่อยอย่างที่ผมบอกไปนะว่าช่วงล่างเนี่ยเขาจะถูกเซตในโหมด comfort เนี่ยก็จะมีช่วงยุบตัวเนี่ย ยาวขึ้นกว่าเดิมนะฮะก็จะทำให้รถมันนุ่มนวลนะฮะแต่ถ้าเกิดในโหมดนี้เนี่ยในระหว่างที่เราเดินทางไกลๆเนี่ยมันก็จะอาจจะดูยวบยวบไปสักนิดนึงนะ ในโหมดไฟฟ้านี่ก็ถือว่าผ่านนะฮะเพราะว่ามันเป็น ทำให้เราประหยัดแต่ต้องอย่าลืมนะฮะถ้า เรามีที่ชาร์จเนี่ยก็ควรจะชาร์จไว้นะชาร์จไว้ตลอดเวลาใช้งานเนี่ยทุกๆวันนะครับถ้าเกิดขับรถอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มันประหยัดขึ้นมาอย่างแน่นอนแทบจะถ้าเกิดบ้านกับที่ทำงานสัก30กิโลอย่างเงี้ยนะฮะไม่เกินเนี่ยไปกลับเนี่ยก็แทบจะวันนั้นไม่ต้องใช้น้ำมันเลยครับ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่นะครับทั้ง Passive Active เนี่ยก็มีเข้ามาช่วยมากมายนะครับ ช่วยให้รถควบคุมอยู่ในเลนของตัวเองนะครับ blind spot เนี่ยก็มีสัญญาณเตือนรวมทั้งจอนะครับ Head up display ที่ขึ้นมาโชว์บนกระจกหน้าเนี่ยก็ ตัวเลข แล้วก็ข้อมูลเนี่ยชัดเจนมากนะแล้วก็บอกทั้งความเร็วบอกทั้งรอบเครื่องยนต์นะแม้กระทั่ง ระบบที่จะช่วยเราในเรื่องของการเกิดเผลอเลอเนี่ยนะครับขับมาใน ระดับความเร็วถ้ารถคันหน้าจอดนิ่งอยู่ที่แล้วเราวิ่งมาเนี่ยไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถเขาจะเบรกให้เองเลยนะครับเพราะว่าเขามีกล้องมีเซ็นเซอร์อะไรต่างๆทำหน้าที่จับให้หมดนะ อันนี้ก็ รวมไปถึง เรื่องของการเข้าจอดแบบ อัตโนมัตินะเขาก็สามารถทำได้แล้วเขาก็มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาแต่เดิมเนี่ยต้องมีรถที่อยู่ในซองระหว่างรถที่เราเข้าจอดแต่ว่ารุ่นใหม่นี้ก็เติมฟังก์ชันก็คือถึงแม้จะอยู่ในที่โล่งนะครับที่โล่งแต่ว่ามีลายมีเส้น สำหรับซองเข้าจอดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะถอยเข้ามาเองได้อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาให้ช่วยในการขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของการขับเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไอ้อย่างหนึ่งก็คือไอ้พวงมาลัยอวบอ้วนแล้วก็มีร่องนิ้ว ให้เรา เข้ากับมือพอดีเนี่ยมันก็ทำให้สามารถที่จะ ควบคุมได้เรียกว่ามั่นใจนะแล้วก็ไอการทรงตัวของรถเนี่ยเขาก็ให้ความมั่นใจกับเราเต็มที่นะในโหมด Comfort เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็จะนุ่มๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดเดินทางเนี่ยตอนนี้ผมก็จะปรับมาที่โหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับทีเนี้ย ไอ การ set up ให้ช็อค ของเขาเนี่ยมันมีระยะยุบตัว น้อยน้อยลงไปอีกเนี่ยนะครับก็ มีผล2อย่างนะครับผลดีก็คือทำให้มันยึดเกาะได้มั่นคงเวลาลงจาก ช่วงที่เป็นเนินคอสะพานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลงแล้วก็ไม่เด้งมากมายนะครับ แต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็จะรู้สึกมันจะกระด้างมากขึ้นกว่าเดิมนะอันนี้ก็สะท้อนขึ้นมาได้นะ ให้เรารู้สึกได้เลยว่ามันรู้สึกว่ามัน จะกระด้างขึ้นกว่าเดิมนะก็อาจจะบางคนอาจจะชอบมันได้อารมณ์ดิบๆเพราะว่าอารมณ์ของ Mercedes ไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันจะนุ่มๆย้วยๆมากเกินไปแต่พอมา set up ใหม่เนี่ยมันก็จะแข็งมากขึ้นนะถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะบอกว่าโอ้โหมันแข็งเกินไปนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเติมขึ้นมาเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิม อัตราเร่งจาก0ถึง100ภายใน 5.7 วินาทีนะครับตามสเปคของเขาเนี่ยนะลองแล้วก็เรียกว่าคันนี้หลังติดเบาะเอาเรื่องเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถ เรียกว่า รถหรูนะฮะแต่ว่าเขาก็มีอัตราเร่งให้เราอย่างดีแล้วยิ่งกำลังของเขาเนี่ยนะฮะที่บอกว่าผนวกกำลังกับมอเตอร์ไฟฟ้าจาก 211 แรงม้าเนี่ยขึ้นไปอีก 300 กว่าแรงม้าเนี่ยนะครับก็เรียกว่าตอบสนองได้อย่างทันอกทันใจเลยชอบจริงๆนะเพราะว่าไอการเซต เกียร์ 9G Tronic ของเขากับเครื่องยนต์บล็อกเดิมเนี่ยนะถึงแม้ทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยจะดีขึ้นรู้สึกได้เลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นในการที่เขาไป adjust ซอฟต์แวร์โปรแกรมในการคำนวณของ เกียร์กับเครื่องยนต์ให้ทำงานกันในเรื่องของการตอบสนอง ได้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งนะครับ เอาละครับเราก็เดินทางมากับ Mercedes-Benz E-Class ใหม่นี่นะครับเป็นที่เรียบร้อยทำความรู้จักกับเขาเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะฮะฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่กับเขาเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมานะครับของเจเนอเรชันนี้เนี่ยเขาก็รู้ว่าควรจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างแล้วเขาก็ปรับปรุงในจุดนั้นอย่างเช่นเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีการ พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับและก็ช่วงล่างเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงล่างชุดเดิมแต่ก็ได้รับการ adjust ให้มันตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นอย่างที่เราบอกไปเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าการปรับปรุงใหม่ครั้งนี้เนี่ยทำให้การE-Class มีความเติมเต็มทั้งในเรื่องของเรื่องราวของเขานี่มีความคลาสสิกนะครับผมบอกว่ามันเป็น E-Class ที่สวยที่สุด อย่างน้อยๆก็ในย้อนหลังใน3 generation ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าอันเนี้ยสวยที่สุดละนะครับก็นี่แหละครับ Mercedes-Benz E-Class ใหม่นะครับแล้วก็ เรื่องของราคาของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ 3.19 ล้านไปจนถึงรุ่นเต็มเนี่ยนะครับรุ่นเต็มนี่ก็ รุ่นท็อปสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 3.7 ล้านกว่าๆนะฮะน่าพอใจครับสำหรับ Mercedes-Benz E-Class เอาละครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจต่อไปนะครับ เล่นกอล์ฟ ถุงกอล์ฟนะครับแบบเต็มๆจัดวางได้อย่างสบายนะถึงแม้จะมีแพ็คแบตเตอรี่อยู่ในห้องข้างหลังนี่ครับถุงกอล์ฟก็จัดได้ครับสวัสดีค่ะเชิญค่ะ